นิทานเรื่องรสอะไรนะ รสอะไรนะไอศครีมหวานหวานเบิกบานหัวใจ ต้นกล้าสดใสชอบใจไอศครีม มะนาวหั่นใหม่ แม่ให้ชิมดู ต้นกล้าปากจู โอ้โห เปรี้ยวจัง น้ำเปล่าใสๆชื่นใจต้นกล้า รสจืดธรรมดา น่าดื่มจริงๆ เกลือขาวสะอาดรสชาติเค็มปี ต้นกล้าตาหยี อีเค็มจังเลย ต้นกล้าอยากกินแกงเผ็ดของพ่อแม่บอกต้องรอ โตแล้วค่อยกิน ต้นกล้าขอลองแกงจืดมะระขมจังเลยจ้ะ หน้าตาเหยเก น้ำนมสดแท้ของแม่ต้นกล้าดื่มได้ทุกเวลาอร่อยกว่าสิ่งใด